ไปเหยียบรองเท้าตัวเอง
อยากไปเจอไว้มีโอกาสมาเจอกันนะ ตีมดับแบบนั้นเลยค่ะ อันนี้ยิ้มเยอะจนตีนกาจะขึ้นเลยค่ะ
22เลย
บังโชนี่ค่ะ ข่าวดีอะไร ดีใจมากค่ะ ดีใจมากค่ะ เป็นของขวัญที่ดีที่สุดปีนี้เลย ให้เธอใช่ไหม ใช่สิเพราะเราเกิดปีละครั้ง <laughs> เพราะเราเกิดปีละครั้ง โอ้โหนี่ไงจิ้มจุ่มพี่มุก แซ่บๆเลย ฮัลโหลค่ะ เมาแฟตจริงค่ะอยู่ไม่นิ่งรีวิวนี่นิ่งให้ถ่ายรูปตั้งเยอะแล้วนะคะคือเวลา1 ชั่วโมงมันน้อย มันต้องแบบ ทำเวลา ใครมีรูปอย่าลืมส่งลงด้อมนะคะรูปรวมเราด้วยนะ มาหาบ่อยๆจริง มานะมานะ ขอบคุณค่ะ น้องโนบี ติ้ง แล้วทุกคนหิวข้าวกันไหม เราดู อยู่มันเรื่องที่เข้ากันนะ And got lots of photo. I'm happy นะ ระบุให้ค่ะ Thank you. I have a lot of picture today, so I have to post it first.
I have จุ๊บอะ
นะคะหมดทุกรูป ตรงนี้เปลี่ยนชุดนะ หิวมาก เอาไปงับอ้วมอะไรเงี้ยปะปีขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะนี่พี่มุกเขาเริ่มละจิ้มจุ่มพี่มุกอย่าทำหล่นนะโอ้
ใส่
my god ตกใจอะตกใจกว่ามันจะพังนะ
นี่
น่ากลัวปะโอเลยเออแล้ว คิดถึงเบิ่มแล้วอีกอะ ก่อนได้ อีทกัน อุ้ย
ตรงนี้ได้ไหมคะ
ใจส้มเชลเชล Who wanna be my super fan ขอบคุณค่ะบัตรด้วย ไม่เติม นี่จะหมดอ่ะ อืม
โอ้โอ ด้านนี้เลยค่ะพี่
อืม
หนูก็ว่ามันไม่มีผักแล้ว ลืมไปว่ามันมาเป็นเซต
นี่แหละ ฟินไหมมัมมัม ขอบคุณนะคะไม่เป็นไรเลย I mean week พี่ต๊อบกำลังมาใช่ไหมอืม
ใช่
หิวเลยคือเชลกับพี่มูก็หิวมากทุกคน
กับพี่ด้วยเหรอ
คือตอนแรก <laughs> เชลหิวละคือตอนแรกอะเจอทุกคนมันก็อิ่มอยู่แต่พอออกเท่านั้นแหละหิวเลย
ใช่ เรื่องจริงเลยล่ะ
อืม เหมือนกันนะคะ อืมมันแบบ เชลกินเนื้อย่างแต่ใช้ตะเกียบ
จริง
มาเติมอีกนะ ขอบคุณหมูด้วย อิ่มแน่ อ๋อเหรอ
ไก่ย่างหมดแล้วครับผม
จริงเหรอคะไก่หอมเจียวอ่ะโหยของที่เด็ดเลยนะ
แล้วมีอะไรทอดไหม
เออมี
ไก่ทอดมี
ปีกไก่ทอดครับผม
อ้าว
อืมอืม ไก่ย่างหอมเจียวที่นี่คือรอบหน้าพี่มุ
โซเลยเหรอ
เป็นไงแซ่บไหมแซ่บปะ
เรา โยกไปอันนึงไหม
สามารถ
จะได้เหลือหนึ่ง
สามารถ อย่างฟินนะเนี่ยเดี๋ยวมาลง
เลิศปะ
ฉันเป็นคนเดียวหนึ่งกระทะ
แต่เลิศอ่ะดูดี
แต่ดาพี่มุกไม่กินเนื้อไงอ่ะ
ใช่ เดี๋ยว
เดี๋ยวเก็บนี้ให้หน่อย
เก็บอันนี้ให้
ทุกคนกลับบ้านกันดีๆนะคะ
เดี๋ยวหนูมาด้อมฝากพาพี่ด้วยด้วย
อืม
เขาจะจัดแฟนมีต
อืม
ครั้งแรกหลังพระฉันเพล
<laughs> จริง พี่มุกคุณ
เขาชื่อด้อมบานพระ
<laughs>
ตลกว่ะเออ
พี่มุกได้กินชาไทยหรือยังเขาถาม เออแล้วไม่ได้กินน้ำเลยเหรอ
พี่ล้อมากไม่ใช่อันนี้คือล้อพี่
อันนี้ล้อเหรอเอาแล้วที่คาเฟ่อะ
อันนี้คือหนูหวังดี แต่เขาว่าล้อพี่
<laughs> อาจจะไม่ได้กินค่ะ มีสอง
ที่ไอบิวมันเอาชาไปให้หนู ชาไทยอ่ะ
หรอถ้าจะเดี๋ยวไปกินจริงนะครับวันนี้ขายได้ไหมคุณโบ๊ทฉันคิดถึงคุณนะคะ เดี๋ยวฉันกลับมาโบ๊ทโอ๊ต
น้องโบ๊ทไหน เมื่อวานแล้ว
วันนี้ไม่อะไรขายคุณจะกินอะไรล่ะ นี่เดี๋ยวฉันไปสวัสดีแม่สักปลายเดือนนะ มีคนได้รางวัลค่ะ แล้วเลย เจอละ
อร่อยมาก
เจอละ20 ถึง 25อยู่ค่ะโอเครู้เรื่อง อ่ะค่ะ ฉันกลับมาจากฮ่องกงเดี๋ยวไปหา ไปมูมู ไป work and travel วันนี้ได้เติมพี่เชลพร้อมเติมพี่มุก
ฮะ แปลกๆนะอันนี้อ่ะ จัดงานจะรับงานซ้อนเหรอเนี่ย
มานะจะรับงานซ้อนปะ หวานเลย วันนี้ถ้าตกหล่นใครไปมันถึงว่าถ้าไม่ทั่วถึงยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ
ก็กลับมางานหน้านะทุกคนเออ
มันเป็นการ เขาเรียกว่า strategy ให้มาหาอีก Work and travel ปะ Thank you 谢谢你
อุ้ยร้องไห้แน่เจอเพลงเนี้ยเข้าไปอ่ะ
ยังไงอ่ะจริงเหรอจริงเหรอพี่มุกตัดคลิปสวยเกิน
ทำงานอยู่นะยังทำงานอยู่นะยังไม่เลิกงานนะตอนนี้
และเชลพยายามแบบ จริงพี่มุกคือแบบตัดคลิปทำนู่นทำนี่แบบสุดๆอ่ะ
ไม่เลิกงานนะ
ทำนะ นี่จุยขอบคุณนะคะทุกคนมีส่วนร่วมกับด้อมหอยหมดนะ ทั้งที่มาหน้างานแล้วก็
ออนไลน์
ถึงแม้ว่าบางคนจะไม่ได้มาก็ตามนะคะ หลักๆนะจ๊ะ
ฮัลโหลน้อง
ขอบคุณค่ะน้องพลอย พี่เกิด20แต่ก็แหละ
ใช่
มาละ
เชื่อไหม ใช่
หิวมาก
ก็เนี่ยอยู่ในร้านแล้วหนูกี่คน อ่ะครบสี่คนตามมา กำลังจะถึง
จะถึงแล้ว
เท่าไหร่โอเครับทราบเลิศจ้า
งยยังค่ะยังไม่ตัวเล็กค่ะยังตัวใหญ่อยู่ค่ะ ยังตัวใหญ่อยู่ค่ะ
น้องเขามีโต๊ะด้วย
รักค่ะ
เพิ่มจะมาแล้ว
จะถึงแล้วใช่ไหม ลงก่อนดีกว่า
ใช่
ลงก่อนดีกว่า ไม่บอกหรอกว่าใครมา นี่ไม่ใช่เป็นคนมากินนะเขาเป็นคนชวนเรามากินแต่แค่เราถึงก่อน
จริง
ขอบคุณนะคะ แล้ววันนี้ขอบคุณนะคะ อย่าลืมมาหากันนะคะ วันที่27นะคะ27 M Sphere แล้วก็แฟนมีตบอส14 กุมภาพันธ์นะคะจองคิวนะคะทุกคน
จองคิวพี่ด้วยดิ
ไปยะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาหานะคะ รักมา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 กนะคะ บ๊ายบายนะ ไปลงรูปก่อน ก็
รับอะไรเพิ่มไหมครับ
มาเลยค่ะมา
อุ้ย
รับอะไรเพิ่มไหมครับ
ดูก็ดูดิ อันนี้นะคะ spoil
รับอะไรเพิ่มไหมครับ รับอะไร
กำลังจะลงแล้ว
อ๋อ
บ๊ายบายนะคะทุกคน spoil แค่กอบ
spoil อะไรไป
แต่เดี๋ยวเพื่อนกอบก็มาแค่นี้แหละบ๊ายบาย
ไม่มีเพื่อนแล้วก็แบบ
อ้าว
ใช่
หรอลองมีดู
อ๋อโอเคเดี๋ยวมาหาที่นี่
เออลองมีดูนะ ได้ว่า